ค่ะจะมาบันทึกรายการวันที่ 31 มกราคมนะคะ หัวข้อย่อยที่ 1 สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ประมวลผลค่าเสื่อมราคานะคะตั้งแต่เดือน 01/2558 ถึงเราเปลี่ยนเป็น 01 นะคะ 01/2558 ค่ะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ แล้วระบบก็จะคำนวณค่าเสื่อมให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นอยู่หนึ่งรายการนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปดู แก้ไขนะคะ ก็จะเห็นว่าชื่อสินทรัพย์นะคะ ค่าเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนเงิน951.23 บาทค่ะ เมื่อเราตรวจสอบดูเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดออกค่ะ ก็ยกเลิกการแก้ไขกด Yes นะคะ ก็กดออกนะคะ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่า ค่าเสื่อมราคาตรงกันหรือเปล่าให้เราเข้าไปคลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ ลงรายวันนะคะ บันทึกรายวันนะคะ สมุดรายวัน GJ นะคะ สมุดรายวันทั่วไป ให้เรากดคลิกโอเคค่ะ จากนั้นให้เราคลิก F2 แก้ไขนะคะ ก็จะเห็นว่าชื่อบัญชีค่าเสื่อมราคาค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะจำนวนเงินเดบิต 951.23 บาท กับค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนเครดิต 951.23 บาทนะคะสองด้านเดบิตกับเครดิตจะเท่ากันนะคะ เราก็จะเห็นว่าสองด้านเท่ากันแล้วก็เราก็กดที่ Escape ออกค่ะ กดยกเลิกการแก้ไขนะคะ ก็กดออกค่ะ จะเห็นได้ว่าเราบันทึกรายการวันที่ 31 ธันวาคมและหัวข้อย่อยที่ 1 นะคะ สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ